และในวันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งชุดอุปกรณ์ตกปลาชุดตกปลากระสูบครับผมโอ้โหสวยงามพรีเมียมเลยครับผมเลือกเป็นสีทองนะครับมันสวยตรงนี้แหละที่ผมจะบอกนะสวยงามจริงๆนะฮะโอ้โหหล่อเหลามากนะเหยื่อปักนะครับแหมเต็มไปหมดเลยนะ ต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่าวันนี้เป็นวันที่ผมเฝ้าตารอมานานมากที่สุดและก็อยากให้มันถึงเร็วมากที่สุดนี่คือสินค้าที่ผมสั่งมาใช้เวลาระยะเวลาประมาณเกือบ2 สัปดาห์นะครับก็ถือว่ามาไวอยู่นะมาจากจีนนะครับผมและในวันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งชุดอุปกรณ์ตกปลาไม่ว่าจะเป็นคันเป็นสายช็อคลีดเป็นสาย PE และที่สำคัญครับผมคือเป็นรอกและอุปกรณ์ตกปลาที่ผมสั่งมาในวันนี้นะครับมันก็คือชุดตกปลากระสูบครับผม ตอนนี้คือผมไม่ได้นอนเกือบ1 วันแล้วนะครับตอนนี้หนักตามากแล้วก็แสบตามากด้วยนะครับขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะครับเพราะว่าแสบตาไม่ไหวจริงๆแว่นกูไปไหนแล้วคือไม่ได้ใส่แอคหรืออะไรนะคืออันนี้เป็นโรคส่วนตัวของผมจริงๆนะครับเพราะว่าผมนอนน้อยๆหรือว่าไปทำงานตอนแบบมีแดดมากๆหรือแดดออกอะไรอย่างเงี้ยผมจำเป็นต้องใส่แว่นจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๊บมันจะแสบตามากครับผมวันนี้ต้องบอกเลยนะครับของที่ผมจัดมาเนี่ยเป็นชุดตกปลา UL นะครับหลายๆท่านนะครับอยากให้ผมเล่นพวกอุปกรณ์ตกปลาเซ็ต UL มากๆและในวันนี้ผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ใช้เวลาค้นคว้าแล้วก็หาอุปกรณ์มาได้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับว่าอยากจะเล่นคัน UL แบบไหนอยากจะเล่นรอกแบบไหนนะครับสรุปนะครับผมอยากจะเล่นรอกกลมมากเลยนะครับเป็นรอกกลมไว้ตีงานกระสูบนะหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าผมหารอกกลมตีกระสูบให้ได้อยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชุดรอกตกปลากระสูบตัวแรกของผมนะครับกรีดมาครับ แพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ถ้ามาแบบเป็นแพ็คก้อนๆอย่างนี้นะครับกูนึกว่ากูกำลังส่งของผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านตัวรอกกันก่อนดีกว่าครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูรอกกับตัวคันเบ็ดกันก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มาแล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะครับคลิปนี้ก็จะแปลกๆนะครับเพราะว่ากูนอนน้อยนะครับเอาเปิดตรงกลางนี่ว่ะหลายท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผมโพสต์ลงไปในชุมชนครับว่าหน้าตารอกเป็นยังไงนะ ฟึบมาแล้วครับสำหรับหน้าตารอกเรานะครับกล่องเป็นธรรมดามากนะทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมมันธรรมดาจังเลยนะแจ็คมันดูไม่พรีเมียมไม่ดูแบบว่าเป็นรอกแบบอยู่ในกล่องมีใบมีเอกสารอะไรครบถ้วนเงี้ยแน่นอนครับว่ารอกตัวนี้ไม่ใช่รอกมีเอกสารอะไรครบถ้วนขนาดนั้นมันคือรอกที่ถูกสร้างขึ้นมาและโดนปรับแต่งนะครับนี่ก็จะมีใบแมนนวลของเขานะครับอะไหล่ตัวรอกนะครับแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆนะครับก็จะประมาณเท่านี้นะฮะมาดูกันทางด้านตัวรอกกันบ้างครับอยากรู้เหลือเกินอุ้ยเล็กกว่าในเฮ้ยเล็กนะเนี่ยนึกว่าจะใหญ่ โอ้โหสวยงามเลยและนี่ก็คือหน้าตาตัวรอกตกงานกระสูบของผมนะครับที่ทุกคนจะได้เห็นหลังจากนี้นะครับโอ้โหสวยงามพรีเมียมเลยครับผมเลือกเป็นสีทองนะครับเฟรมจะเป็นสีบรอนซ์ครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกล้องไม่โฟกัสอีกไอ้ควายเอ้ยนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นผีเสื้อนะบางคนก็จะเรียกว่ารอกผีเสื้อนะฮะ ดูความลื่นครับผมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะถอดแว่นก็ได้ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวจะหาว่ากูแอคโอเคครับก็อันดับต่อมาจะเป็นทางด้านของคันเบ็ดของเรานะครับว่ามันคือคันเบ็ดของอะไรเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะครับแหมบอกเลยว่าชุดนี้คือหล่อมากนะครับที่ผมจัดมาหมดไปก็ <laughs> ไอ้สับผู้ชายอ่ะของเล่นมันไม่มีวันหมดหรอก มันยังมีความเป็นเด็กตลอดอ่ะผู้ชายอ่ะมันไม่เคยโตสักทีคันเบ็ดนี่คือมาแบบเป็นกระเป๋าเลยเป็นกระเป๋าดีๆเลยนะฮะเปิดซิปออกมานะข้างบนนี่โอ้โหมีโอ้ยมี spool ให้ด้วยมีของแถมให้ด้วยแหมน่ารักกันเนี่ยแหม เป็นไงมีเหยื่อ spool แถมเหยื่อ spool ให้เราด้วยหนึ่งอันนะฮะอันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น ยางหรือเปล่ายางที่ว่าใส่ตรงไอ เนี่ยไอยางที่ว่ามันเอาไว้ใส่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรงคันตรงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยโอเคฮะก็โอเคน่ารักดีแถมมาให้นะครับเอาคันออกมาครับผมแหมมาแบบเป็นใบธงใบแท็กแบบสวยๆงามเลยนะฮะไกฟูจินะฮะไกฟูจิกันเลยทีเดียวสวยๆหล่อๆงามๆฮะมันเป็นคันแบบ4ท่อนนะครับทุกคนเปิดออกมาครับนี่ฮะคือความพรีเมียมของเขาคือมันอยู่ที่ตรงนี้ครับด้ามคันของเขามันสวยตรงนี้แหละที่ผมจะบอกนะครับผมและทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่ก็คือเซตตัวแรกของผมนะครับมาเริ่มกันที่ทำความรู้จักกับทางตัวรอกกันก่อนนะครับผมซึ่งมันเป็นรอกของทางจีนนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ผมลองดูสเปคคร่าวๆของเขาแล้วก็ระบบของเขาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเฟี้ยวนะน่าจะโอเคนะครับและอย่างตัวที่ผมเลือกนะครับมันจะมีชุดที่แบบว่าปรับแต่งมานะครับคือจะเป็นชุด standard ชุด master แล้วก็ชุดแบบพระเจ้าอะไรประมาณนี้พวก god อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะถูกอัพลูกปืนจะถูกอัพแบริ่งจะถูกอัพแม่เหล็กอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งตัวที่ผมเลือกมานะครับก็จะเป็นชุด master นะครับจะเป็นชุดที่ถูกอัปเกรดมาในระดับปานกลางนะครับเพราะผมคิดว่าอัปเกรดขั้นสูงเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับมันก็แค่พวกไล่บุงไล่เบาอะไรอย่างงี้นะผมก็ไม่ได้เอาไปตีเบาอะไรขนาดนั้นนะที่แบบเหยื่อจะต้องต่ำกว่า1กรัมหรือ2กรัมอะไรขนาดนั้นนะก็สำหรับตัวนี้ก็คือ2กรัมมันตีได้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับรอกตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าบูรุสนะครับผมบูรุส 1510C นะครับผม หรือบางคนอาจจะเรียกว่ารอกผีเสื้อนะครับผมเพราะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับโลโก้ของเขามันจะเป็นผีเสื้อนะบางคนก็จะเรียกว่ารอกผีเสื้อ spool ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น spool ตื้นนะครับผมสำหรับรอกตัวนี้นะ knob ที่ให้มาก็จะเป็น knob แบบกลมๆนะแต่ผมรู้สึกว่ามันหนักไปนะครับสำหรับชุดแขนของมันเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนให้มันเบากว่านี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะหนักไปนะน้ำหนักตัวรอกทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่180 กว่ากรัมนะครับผมก็เกือบถึง200นะก็ไม่หนักมากนะครับถือว่ายังจับกระชับมือนะครับมันมีตัวที่เบากว่านี้ด้วยนะครับหนักประมาณ170 160 ก็มีนะครับผมก็ราคาเริ่มต้นของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 2,900 นะครับสำหรับตัวธรรมดานะครับตัว standard สำหรับตัวที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะเพิ่มมาทีละพันนะครับอย่างตัวของผมนะครับก็จะถูกซื้อมาในราคา 3,900 นะครับผมเป็นรอกกลมที่ราคาสามารถจับต้องได้แล้วก็คุณภาพผมคิดว่าน่าจะดีนะน่าจะนะส่วนตัวผมคิดว่าเล่นได้แหละเล่นได้เลยนะมันไม่คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกสำหรับรอกบูลุสนะครับหรือบูลัสนะครับผมจะมีรอบอยู่ที่ 5.2 นะครับผมลูกปืน7+1นะครับผมกำลังเบรกที่ให้มานะครับให้มา5กิโลนะครับผมถือว่าเยอะนะฮะสำหรับรอกตัวนี้นะครับจะไม่มีกิ๊กเสียง Star Deck นะครับคือกิ๊กเสียงเขาจะไม่มีเลยไม่มีกิ๊กเลยแต่สำหรับกิ๊กเสียงปลาลากครับรอกตัวนี้มีนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน มันก็จะออกแนววินเทจหน่อยนะครับผมวิธีการแกะ spool นะครับผมบอกเลยว่าจะยุ่งยากนิดนึงนะครับคือมันจะต้องขันน็อตตรงนี้ออกนะมันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะฮะเนี่ย เป็นเบ้าที่แบบว่าเรามือหมุนได้นะฮะแล้วก็จะมีน็อตอีก2ตัวนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าขันออก2ตัวนี้จะหลุดด้วยหรือเปล่านะก็จะประมาณเท่านี้นะสำหรับรอกตัวนี้คืออาจจะไม่มีอะไรมากนะครับคือผมต้องบอกว่านี่คือรอกกลมตัวแรกที่แบบว่าเป็นรอกกลมซิงๆเลยนะที่มันแบบใช้เทคโนโลยีของปีเก่าๆอ่ะมันไม่ได้แบบปีใหม่ๆเหมือนเรานะคือที่ผมเลือกรอกกลมมามันแค่รู้สึกว่ามันวินเทจคืองานกระสูบอ่ะมันจะเป็นงานที่แบบว่าตีเห็นผมเห็นเขาเล่นเหยื่อกันเบาๆแล้วแบบใช้รอกกลมอ่ะคือมันเฟี้ยวมากไงแล้วตอนนี้ผมอยู่สิงอยู่กลุ่มไอ้พวกกลุ่มคอนโคต้าดูตัว 50S ด้วยอยู่นะดูพวก 51 เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล็งๆไว้อยู่แต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกันนะฮะ 12,000 กันเห็นถูกสุดคือ 7,000 นะที่เห็นนะแต่เป็นตัวธรรมดานะแต่ผมอยากได้ตัวที่มันแบบถูกปรับแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวพักไว้ก่อนค่อยว่ากันเราก็ยังไม่ได้สายกระสูบตรงตัวก็เอาตัวนี้มาลองเล่นดูก่อนนะมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับรอกก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นรอกกลมตัวหนึ่งที่สวยงามมาดูกันทางด้านคันเบ็ดกันบ้างครับผมคันเบ็ดที่ผมเลือกใช้นะครับจะมีชื่อว่า Aioshi นะครับผม weight ตัวนี้นะครับจะเป็น weight 1-5 นะครับผมน้ำหนักที่รองรับสำหรับเหยื่อตัวนี้ก็คือ1กรัมถึง5กรัมนะครับผมคืองานเบามากๆนะครับจะเป็นคัน3ท่อนนะหรือเรียกว่า4ท่อนก็ได้อะมันจะมีอันเนี้ย3อันมีอันนี้3อันแล้วก็อันนี้1อันก็รวมกันเป็น4อันนะครับก็พกพาง่ายครับเพราะว่าเขามีกล่องมาให้เป็นกระเป๋าของเขาใส่นะผมคิดว่าดีเฟี้ยวดีนะครับเลือกคันตัวนี้มาเพราะว่ามันวินเทจดีนะฮะเราได้รอกกลมมาแล้วเราก็ต้องหาคันที่มันวินเทจมันเข้ากันนะฮะนี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของคันเบ็ดนะฮะ นี่จะประมาณนี้เลยนะฮะจะดูวินเทจแบบเฟี้ยวๆเลยนะเนี่ยแบบนี้เป็นคันที่ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคือคัน UL อะผมเล่นแต่คันยาวไงก็คือของตัวที่ผมใส่กับรอกสปินอะเรามาลองประกบรอกเข้ากับคันดูนะฮะสำหรับราคารอกก็อยู่ที่ 3,900 นะครับของผมเป็นตัวปรับแต่งก็คือจะใส่ลูกปืนซิ่งเข้าไป1ตัวนะครับแต่ไม่ใช่ลูกปืนซิ่งจ๋านะจะเป็นลูกปืนกึ่งเซรามิกมั้งที่มันจะเป็นสีส้มๆอ่ะนะฮะใส่ไปตัวหนึ่งที่ spool นะครับผมแล้วก็เหมือนจะ up อะไรเพิ่มเข้าไปอีกนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือให้มันตีเหยื่อเบาดีๆนะครับพุ่งๆไปเลยนะครับผมสำหรับคัน Aioshi นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,900 นะครับ 2,900 กว่าๆนะเบ็ดเสร็จรวมกันตัวนี้ก็คือโดนไปคือ 6,000 นะครับผมโอเคครับหลังจากที่เราประกบรอกเข้าไปกับตัวคันแล้วหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆนะฮะโอ้โหหล่อเหลามากนะมันดูพรีเมียมมากอ่ะมันดูแบบโคตรหล่อมึงไม่โฟกัสนะมึงเป็นโรคอะไรของมึงเนี่ยแต่ถ้ารอกมันเป็นแบบสีเงินแบบเงินแบบโครเมียมนี่จะสวยมากนะอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นบรอนซ์นะเป็นสีบรอนซ์แบบด้านนะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสไงอ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับการประกอบเข้าด้วยกันนะนี่ก็จะเป็นชุดตกปลากระสูบนะครับ UL ของผมนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมซื้อเหยื่อมาด้วยนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหยื่อนะครับกระเป๋าก็ซื้อมาใหม่นะครับกระเป๋า75 บาทนะครับเหยื่อนี่ราคารวมๆแล้วประมาณ300กว่าบาทนะ300เกือบ400นะครับผมข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูครับก็จะมีเหยื่อปักนะฮะนี่เห็นเลยเห็นไหมเหยื่อปักนะครับแหมเต็มไปหมดเลยนะมี spool ด้วยนะ spool เก่านะครับที่เคยซื้อเก็บเอาไว้แต่ไม่เคยลงน้ำเลยนะแล้วก็มีป๊อปด้วยครับผมป๊อปก็จะเป็น3ตัวนะเป็นของธรรมดานะฮะไม่ใช่ของแบรนด์แบบว่าสูงๆหรืออะไรนะเพราะว่าผมก็พยายามหาป๊อปตัวเล็กๆอยู่นะครับเอามาเล่นอยู่แต่รู้สึกว่ากระสูบเนี่ยเท่าที่ดูคลิปมาแล้วก็ศึกษามาแล้วก็คุยกับรุ่นพี่ที่เขาตกมานะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่มันจะกัดปักมากกว่านะส่วนป๊อปเนี่ยนานๆที่จะกัดนะแต่ก็มีกัดเรื่อยๆนะครับผมพอประมาณนะฮะพอใช้ได้ก็พอแล้วสำหรับเหยื่อปักเหยื่อป๊อปนะฮะนี่ประมาณนี้นะสำหรับเหยื่อของผมนะครับก็เซตนี้ก็เตรียมไปลงน้ำเตรียมกระสูบกันเลยนะครับผมพร้อมกับกระเป๋านะครับแหมเฟี้ยวๆเลยห้อยได้ครับและแน่นอนครับในเมื่อเรามีทั้งรอกทั้งเหยื่อแล้วเนี่ยเราขาดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ gadget เสริมของเขานะครับพวกสาย PE แล้วก็สาย shock lead นะครับผมรวมถึง gripper ที่เราจะใช้นะครับคลิปนี้ก็จะเหมือนรายการจัดหน่อยครับนะเลยนะก็คือมาจัดอุปกรณ์กระสูบให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะมาเริ่มต้นกันด้วยสายกันก่อนดีกว่าครับผมสายที่ผมจะใช้นะครับที่ใช้ประจำเลยทุกคนก็น่าจะรู้ดีครับคือสายค่ายอะไรนะสายที่ผมจะเลือกใช้สำหรับงานกระสูบของผมนะครับนั่นก็คือของค่าย Deep Line นะครับผมจะเป็นขนาด 0.6 นะครับซึ่งเป็นสายที่ผมบอกเลยว่ามันลื่นนะครับถัก 8 เท่าที่ผมเล่นสาย PE มาเนี่ยผมรู้สึกว่า Deep Line เนี่ยเป็นสายค่ายหนึ่งที่มันลื่นคือมันไม่ได้มีความแบบว่าหยาบหรืออะไรเลยเวลาใส่อะแล้วเวลาตีออกไปนี่คือมันพุ่งออกไปแบบเนียนๆเลยผ่านกงผ่านไกด์ไม่มีการสะดุดไม่มีอะไรเลยราคาของ Deep Line นะครับสาย PE Deep Line ก็จะอยู่ประมาณ 150 นะครับถึง 290 บาทนะครับผมก็ได้มานี่คือ 280 นะซื้อที่ร้านรุ่นพี่มานะครับผมสำหรับสาย shock lead ที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมจะใช้ของค่าย Yozuri นะครับผมซึ่งจะเป็นของญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับแบรนด์ญี่ปุ่น 2 อันเลยทั้งสายช็อคทั้งสาย PE นะครับผมสายช็อคตัวนี้ก็จะมี weight อยู่ที่ 10 ปอนด์นะครับผมขนาด 10 ปอนด์นะก็ Yozuri ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับราคาก็เท่ากับพอๆกับ Deepline สาย PE นะครับประมาณ 290 บาทนะครับยิ่งปอนด์เยอะนะครับก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ขนาด 10 ปอนด์นะครับโดนมา 290 นะครับผมรวมส่งทุกอย่างนะก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับนักตกปลานะโดยเฉพาะสายกระพงพอมาเล่นตกปลากระพงนะครับของมันจะแพงนะมันจะเล่นของแพงกันเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับ gripper ที่ผมจะเลือกใช้นะครับจะเป็น gripper ของ V-Snap นะครับผม Decoy V-Snap นะครับที่ผมจะใช้เป็นค่ายหนึ่งที่มันเป็น grip ที่เล็กนะแต่มันดันอึดมากมันดันแข็งและทนมากนะผมไปเล่นกับกระพงอะไรมานี่คือไม่ง้างไม่อะไรเลยไม่เสียรูปไม่อะไรเลยนะครับสู้กับกระพงมาเนี่ยคืออันนี้ถือว่าดีมากและตัวนี้ที่ใช้นะครับเป็นเบอร์0นะคือเป็นงานเก็บคือใช้ดีมากนะผมคิดว่ากับกระสูบไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะกระสูบมันไม่ได้เถื่อนอะไรขนาดนั้นนะเท่าที่ผมเห็นคลิปมาอะไรเงี้ยแต่กระพงนี่คือแบบมันเล่นเถื่อนไงมันเล่นช็อคเป็นขุยเป็นอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะทำการโหลดสายเข้าไปในรอกนะครับรวมถึงต่อสาย shock lead แล้วก็ลองใส่เหยื่อเล่นดูนะครับไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมทำการโหลดสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองต่อคันแบบทั้งด้ามนะฮะ full body นะฮะลองใส่เหยื่อ micro spoon นะครับน้ำหนัก 2.5 กรัมนะฮะก็ถอดตัวเบ็ดออกนะครับลองตีเล่นๆดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะเสียงค่อนข้างจะนกแสกมากเลยครับผม DC นกแสกนะครับก็เดี๋ยวจะลองตีให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงผมบอกเลยว่ามันมากนะผมอยากได้ feel นี้มากๆเลยคือการแบบ cast เหยื่อแบบปิ้วเบาๆอย่างเงี้ยแต่เหยื่อแม่งพุ่งไปแบบฟิวไปอย่างเงี้ยผมอยากเล่นแบบนี้มานานแล้วนะฮะไปเดี๋ยวตัดไปที่กล้อง GoPro เราลองตีเล่นๆตรงแถวบ้านผมกันดีกว่าไป
อ่ะลองตีดู โอ้โหเนี่ยเขี่ยเบาๆอ่ะฟิปเบาๆมันไปยันนู่นเลยโคตรมันทุกคน โอ้โหพุ่งขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ผมยังไม่ชินนะเฮ้ยแต่มันอ่ะ เฮ้ยฟิปข้างๆผมยังไม่ค่อยเก่งนะ โอ้ยฟูฟูฟูโอ้โห มีกูมาแล้วมีกูมาแล้วเหลือสายเล็กด้วยคือผมยังงงกับระบบการปรับหน่วงการอะไรของเขาอยู่นะรอกตัวนี้นะผมยังไม่ชินมือคือทุกคนสังเกตไหมครับว่าเวลารอกผมมันปล่อยออกไปอะ เกียร์สายเขาจะทำงานผมกด free spool ใช่ไหมถ้าผมดึงอะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าเกียร์สายเขาจะวิ่งเนี่ย เขาจะวิ่งซึ่งถ้าเป็นรอก bait ธรรมดาทั่วไปนะครับที่ปัจจุบันแล้วตอนนี้นะครับเราจะไม่มีระบบนี้แล้วนะแต่เนี้ยเขามีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้คือระบบอะไรของรอกพวกรอกเก่าๆนะผมก็พยายามไล่หาระดับที่ผมจะเล่นได้อยู่นะ นี่ตีได้แล้วโอ้โห โคตรมัน นู่นไปยันนู่นเลย โอ้โหไปแล้วกูไปแล้วเอาแล้วเข้ามือกูแล้วทุกคนเข้ามือกูแล้วครับผม เห็นไหมผมโอ้โหแคสโคตรมันอะ โอ้โห ผมอยากทำอย่างหนึ่งมานานแล้วที่ผมเห็นในคลิปเดี๋ยวผมจะลองเล่นดู
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการรีวิวเจ้ารอกกลมนะฮะตีกระสูบมาไปลองเล่นมาเมื่อกี้คือมันจนลืมตัวเลยนะครับเล่นจนเหงื่อแตกเต็มตัวเลยนะอากาศร้อนๆประมาณ 38-39 องศานะตรงบ้านผมเนี่ยมันมากครับสำหรับ 2.5 กรัมแต่ผมตีแล้วผมฟู่บ่อยมากเลยนะต้องปรับตัวให้ชินกับรอกสักหน่อยก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าคันเบ็ดนะครับแล้วก็ตัวรอกของผมนะครับมาแล้วนะฮะสำหรับน้องใหม่ของเรานะครับงานกระสูบของเรานะเตรียมตัวดูกันได้เลยนะครับผมจะไปลองตกดูนะฮะแต่ขึ้นชื่อว่ากูครับยังไงก็เจ๊ง
Não tente bater de frente, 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 de frente.
Quer ser que sou agressivo, deixa sua bunda.